卡红沙。啊嗯啊啊 สัมภิเนียมิตาสาวุทานตังครีมีคะลางุุธิตโครัสเสนามารางธานาทิธรรมวิทินาชิตตวามุเนนโธตาเตชาสาภาภวตุเตชัยยมังขะลานิมาราติเรกามพิโยชิตตสาพา ราติงโขรัปานาราวะกระมะขามาทาทายาคังคันติสุทันตวิทินาชิต,ตาวามุนีนทวตันเตชะสา,าวาตุเตชัยยังมัคลานินาราคีริงขาชาวรังอติมาตาภูตังทาวาคิจา กรมสเนิวาสุธารุนันตังเมตัมภูเสกวิทินาชิตาวาโมเนนโทวตันเตชะสาภาวตุเตชยามัคาลานิโอุคตตคาคามติหาทสุุธารุนันตังทาวันติโยชนปัทังภูลิมาลาวั ตังอีเทียพิสังขาตามโนชิตตวามุเนโวตันตเตชะสาภาวตุตเตชัยมมงคาลานิกาตวานากาธมุทาราอิวะคาพินิยาจินจายทวทวจานชาชยกายมมาเชสันเตนโสมวิ ทินาชิตตวาโมเนนโทตันเตชะสาภาวตุเตชะยามาคขลานิสจัจวิหายามติสจัจกวาทะเกตุงวาทาพิรุปิตามานังอติอันทะพภูตังปัญญาปทีปัชะลิตตัวชิตตวาโมเนนโทตั ันเตยชะสาภาวตุเตชยามังคาลานินาทวปัน ราพุทธคังวิพุทธังมาเหติปูเตนะเทระพุทเคีณธรรมะปัญตัวอีทัวปะเทสวิทินาชิตตวามุเนนทัวตันเตชะสาภาวตุตเตชะยามังคาลานิทัวคาหะเททิพุทเคีณาสุาทาธาหะทัง พระมังวิสุทธิชุติเมีทิภกาพิธานงญาณาคาเทนาวิทินาชิตาวาโมนีโทตันเตชาสาภาวะตุเตชยามังคลานิเอตาปิพุทธชยามังคลาอาทคาทายโยวาจโนทินาทินีสั ระเตมตันเทหิตวานานียกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคังเมยนโรโสปัญโย มหการุณิโกนาโทหิตายสาภปานินางปุเรตวาปารมีสาภปาตสามทิโมตมังเอเตนะสาจจวาเชนะหตุเตชยมังคาลังชยันตวโพธิยาโมเรสาก ายานังนางทิวาธาโนเอวังตะว,งวังเวชโยโหหิชยาสุชยามังคะเลอปาราชิตปัลลังเกสีเสปัฏาวิป,าเเพพวาาปุกคะเรยอภิเสกสาภาุทธานงอาคาปาโตปโมวทติทตสุนาขาตา สุมาคะลังสุปาพาตังสุโหติตังสุขโนสุโมหัตัวจะสุยทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมมังวาจากรรมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกรรมมังปะเนีเทเตปทาขีนาป ท่ากินาะนิกะตะวานาลาพันตาเทปาท่าคินะ